สวัสดีครับ พบกัน เข้าใจง่ายๆ เรื่องประกันภัยกับนายกฤษดานะครับ ในช่องนายเบนซ์ Channel นะครับ ห่างหายกันไปนานครับ นะฮะ กลับมา น่าจะเป็น อี พี ที่เก้าแล้วเนาะ วันนี้วันที่ สิบ นะครับ <coughs> เดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะฮะ วันนี้ จะมา ในหัวข้อของ เงื่อนไข นะฮะความรับผิดชอบ ในส่วนของประกันภัยพรบพระราช พระราชบัญญัติผู้ประสบภัยจากรถ นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะพรบนะครับนอกเหนือจากที่เราจะไปต่อภาษีกันแล้ว เนาะ ก็ ข้อดีของเขาก็คือคุ้มครองทุกคนที่เกิดเหตุจากรถคันนั้นๆนะครับ <coughs> คุ้มครองยังไงบ้างแน่นอนฮะ คนขับ ผู้ขับขี่เนาะเบื้องต้นค่ารักษาพยาบาล ไม่เกิน สามหมื่น บาท นะครับ ทั้งคนขับแล้วก็ ผู้ซ้อนด้วย นะฮะ แล้วก็ถ้าในส่วนของ ทุกพลภาพ รับ สามหมื่นห้าพัน นะฮะ พิการ หกหมื่นห้าพัน นะฮะ ทีนี้ถ้าตาย คนซ้อนนะครับ ห้าแสน รับไปเลย นะ ห้าแสน รับไปเลย ยกเว้นกรณีที่ รักษาตัวก่อนแล้วมาเสียชีวิตที่หลัง นะฮะรักษาตัวก่อน เช่น เกิดเหตุแล้วรักษาตัว สัก ห้าหมื่น แล้วมาเสียชีวิต ในภายหลังนะฮะ ทางประกันภัยก็จะตรวจสอบครับว่าเมื่อเสียชีวิตนั้น มีการรักษาไหม นะดังตัวอย่างที่แจ้งไปก็คือมีการรักษาพยาบาล ห้าหมื่น ก็จะเหลือ สี่หมื่นห้าพัน เนาะเมื่อตายแล้วค่าสินไหมทดแทนก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์ถามได้นะ ส่วนคนขับล่ะ คนขับถ้าเสียชีวิตนะครับเบื้องต้น สามหมื่นห้าพัน จะได้เต็ม ห้าแสน ต่อเมื่อ พิสูจน์ได้ว่า เป็นฝ่ายถูก โดย จะต้อง เป็นคดีสิ้นสุดนะครับก็คือศาลสั่งอะไรง่ายๆนะฮะคำสั่งศาลพิพากษาขึ้นมาว่า โอเครถคันนั้นคนขับคันคนนั้นนะครับแล้วรถคันนั้นเป็นฝ่ายถูกถึงจะได้ห้าแสนเต็ม เนาะ ประมาณนี้ นะครับ มีอะไรสงสัย inbox เข้ามา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ ชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของ นายเบนซ์ Channel ด้วยนะครับมีคอมเมนต์ดีๆนะครับติชมอยากให้ติมากกว่าเนาะ นะครับ คอมเมนต์เข้าไปได้เลยนะฮะ สุดท้ายครับ ซื้อประกันภัย ซื้อกับใครซื้อกับนายกฤษดาสิทธิตะวันกุลนะครับตัวแทน ประกันภัยบริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับ สำนักงานตั้งอยู่ที่อำเภอชำนาญจังหวัดลพบุรีครับตำบลลำนาราย นะฮะ ก็ถ้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวจะ เอามาให้ เรื่อยๆ สวัสดีครับ